ในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับอีกหนึ่งโมเดลที่ขายดีที่สุดสำหรับ BMW นะครับ ในโมเดลนี้นะครับเราอาจจะคุ้นเคยค่าหน้าค่าตากันมาตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่ E84 ครับ เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยปี 2009 จนถึงในตัวปัจจุบันเป็นโมเดลที่ได้รับกระแสนิยมค่อนข้างดี และวันนี้ครับอยู่กับคันนี้เลยครับ BMW X1 ครับ xDrive 30e M Sport กับรหัสตัวถัง U11 ครับ สำหรับ BMW X1 xDrive 30e M Sport คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าในโมเดล U11 คันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ BMW X1 นำระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเข้ามาใส่กับ X1 คันนี้ครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างครับ เรามาดูกันจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ อันดับแรกเลย หน้ากระจังที่มีไตคู่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้ครับทำให้ตัวรถเองเกิดการระบายลมได้อย่างดี และที่สำคัญครับบริเวณด้านหน้ากระจังมาพร้อมกับกล้องด้านหน้า หรือที่เราเรียกกันว่ากล้อง surround view แบบ 360 องศานะครับ บริเวณไฟหน้าครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Adaptive LED ครับที่สามารถเปิดปิดได้เองอัตโนมัติ สูงต่ำเองออโต้ด้วย และที่สำคัญครับ คันนี้เป็น Plug-in Hybrid ตรงโลโก้ BM ครับมาพร้อมกับวงแหวนสีฟ้า iBlue แบบนี้ครับ ตัวเครื่องยนต์เองมาพร้อมกับขุมพละกำลังเบนซิน 3 สูบ 1,500 ซีซีพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าครับ รวมแล้วแรงม้าอยู่ที่ 326 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 477 นิวตันเมตรครับ ล้อครับมาพร้อมกับขนาดขอบ 19 นิ้ว แถมยังมาพร้อมกับยางขนาด 24545 R19 ด้วย ที่สำคัญครับ BMW X1 ครับ เป็นยางแบบเรเดียลเพื่อให้การขับขี่ทำได้อย่างนุ่มนวลครับสำหรับบริเวณด้านหลังครับ และนี่ครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนไปสำหรับ BMW X1 U11 คันนี้ครับกุญแจมีการดีไซน์ใหม่พร้อมกับแถบสี M Sport ที่สำคัญครับยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เราเรียกว่า Kick Sensor ครับ เพียงแค่นี้เปิดปิดฝาท้ายได้อย่างง่ายดายครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์การชาร์จครับ ยังมาพร้อมกับที่เราเรียกกันว่า Flexible Charge นะครับ ในตัว Flexible Charge ครับรองรับกำลังการชาร์จตั้งแต่ 3.7 กิโลวัตต์อาว Maximum อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์อาวครับ ขึ้นอยู่กับไฟบ้านลูกค้าแล้วล่ะครับ ว่าสามารถชาร์จกับเจ้ารถ BMW X1 คันนี้ได้กี่กิโลวัตต์อาวครับ และในส่วนของภายในครับ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนครับ บริเวณหน้าจอ ทัชสกรีนด้านหน้าครับที่มาพร้อมกับเวอร์ชัน OS 8 และยังมีขนาด 10.7 นิ้วและ 10.25 นิ้วในบริเวณหน้าจอของเรือนไมล์ครับซึ่งเป็นจอเดียวกันต่อเนื่องกันแบบนี้เลยที่สำคัญครับ ตรงบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้ครับคันเกียร์หายไปแล้วเรามาพร้อมกับคันเกียร์แบบ Electronic Shift ครับเพียงแค่ใช้ดันขึ้นหรือดันลงเท่านี้เลยครับแล้วก็ปุ่ม iDrive ก็จะมีการ ตัดทอนไปนะครับในส่วนของบริเวณตรงนี้เพิ่มในเรื่องของ My Mode เพิ่มขึ้นมาเพิ่มระบบ Assisted Driving บริเวณตรงนี้ขึ้นมาแทนครับและสำหรับภายในครับอีกหนึ่งอย่างสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของพวงมาลัยครับมีการดีไซน์ที่เป็นรูปแบบ M Sport แบบใหม่ครับที่สำคัญบริเวณพวงมาลัยครับมาพร้อมกับ Paddle Shift และในฟังก์ชันของ Paddle Shift ครับเรายังมาพร้อมกับฟังก์ชัน e-boost เพียงแค่เรายก Paddle Shift ค้างไว้แบบนี้ครับ เราจะสามารถภายใน 10 วิครับใช้ระบบ e-boost ทำให้อัตราการเร่ง0ถึง100 อยู่เพียง 5.6 วินาทีเท่านั้นครับ และที่สำคัญครับ สำหรับภายในหน้าจอครับมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนพร้อมไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ ถึงทั้งหมด 9 สีและที่สำคัญครับเครื่องเสียงยังมาพร้อมกับเครื่องเสียงแบบ Harman Kardon ด้วย และนี่ครับครั้งแรกในรถ BMW X1 ครับมาพร้อมกับหลังคาสลูป แบบนี้เลยครับ สำหรับ X1 ครับมาพร้อมกับกล้อง Interior Camera แบบนี้ครับเราสามารถกดถ่ายรูปบริเวณนี้เพื่อเซลฟี่กับเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางรวมไปถึงเวลาที่เกิดเหตุสัญญาณแจ้งเตือน SOS ครับบริเวณตรงนี้จะถ่ายรูปไปที่แอปพลิเคชัน My BMW ให้เลยครับและสำหรับห้องโดยสารบริเวณตอนหลังครับตัวรถเองครับมาพร้อมกับขนาดที่ยาว 4.5 เมตร กว้างอยู่ที่ประมาณ 1.8 เมตรทำให้ ภายในห้องโดยสารตอนหลังทั้ง legroom และ headroom เหลือๆทำได้อย่างดีมากเลยครับรวมไปถึงบริเวณเบาะเองครับมาพร้อมกับหนังสังเคราะห์ที่เรียกว่า Sensatec ทำให้ตัวเบาะเองมีความนุ่มนวลครับและยังสามารถปรับเอนพนักพิงเพื่อให้นั่งได้สบายแบบนี้ด้วยและอีกหนึ่งอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกครับในเรื่องของช่องแอร์บริเวณตอนหลังครับมาพร้อมกับช่องแอร์2ช่องและ USB Type C สำหรับรองรับการชาร์จให้อีก2ตำแหน่งเลยครับ สำหรับตรงนี้ครับเป็นจุดชาร์จของ BMW X1 ครับตัวจุดชาร์จครับจะมีสถานะไฟแจ้งเตือนสีขาวแบบนี้เป็นโหมด standby ครับสีน้ำเงินกระพริบจะเป็นโหมดแสดงว่ากำลังชาร์จอยู่สีเขียวคือเต็มสีแดงครับอาจจะมีความผิดปกติ วิธีแก้ไขครับให้เราลองดึงออกและลองเสียบกลับเข้าไปใหม่เพื่อทำการชาร์จดูส่วนตัวชาร์จครับรองรับกำลังชาร์จสูงสุดได้ที่ 7.4 กิโลวัตต์อาวเลย โดยใช้เวลาเพียงสัก 2 ชั่วโมง 40 นาทีโดยประมาณก็เต็มแล้วครับผมสรุปจุดเด่นของ BMW X1 xDrive 30e M Sport คันนี้นะครับ อันดับแรกเลยเข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีเทอร์โบ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าและระบบปลั๊กอินไฮบริดครับที่ทำให้พละกำลังสูงสุดเลยครับอยู่ที่ 325 แรงม้าแรงบิดเหลือๆครับอยู่ที่ 477 นิวตันเมตรครับอัตราการสิ้นเปลือง 66.7 กิโลเมตรต่อลิตร สบายๆเลยครับ พูดง่ายๆว่าน้ำมัน 1 ถังวิ่งได้สบายครับ ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งครับ กับแบตเตอรี่ 16 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกลถึง 83 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP เลยทีเดียวครับ และสำหรับตัวนี้ครับ ราคาค่าตัวเขามาพร้อมกับ 2,799,000 บาทครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดเลยครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดู อยากเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของ สามารถทักมาที่ Facebook Fanpage ของ BMW Platino Motor หรือแวะเข้ามาที่โชว์รูม BMW Platino Motor ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ